แม่งรัดนี้แม่งกัดแล้วน่ะ
เจ็บแล้วตายแล้วไม่เหลือ ใครกล้าผมยังกลัวอยู่ เร็วเร็วเร็ว ผมไม่กล้า
มันตายแล้วเนี่ย มันต้องจับหัวไงอย่างนั้นมันไม่ออกหรอก
เลย
นี่ครับไม่ออกครับเนี่ย
เออมันต้องจับหางแล้วจับหัว ตอนแรกนึกว่าหมามันกัดกัน หัวมันอยู่ไหนอะ
โคตรใหญ่อะ
แม่งรัดตายอะ
ลุงเดี๋ยวหักไม้ก่อนลุง หักไม้ก่อน
หมาตายแล้วเนี่ยมันรัดแน่นเลยอะ
ไงวะ เอาหางก่อน
มันจับหางดึงออกมาวันนี้ลุงนานจับหางนี้
กิ้ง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 มาไหนมาไหน
ตายแล้วไม่เหลือเลย
เนี่ย กดอยู่เนี่ยกิ้งไป กิ้งไง
จับหางดึงดิลุงนานจับหางดึง
เร็วช่วยกันหน่อยเร็ว กิ้งกิ้งจับหางก่อน
จับหางจับหางดึง
ดึงออกมาเลย เออ ดีมากดีมากดีมาก
กัดเลยให้ไม่ตายไม่ตาย
โอ้มันกัดติดเลยว่ะ
ไม่ปล่อยหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน สบาย
โอ้โห
เอาง้างปากง้างปาก
เดี๋ยวมันตาย
จี้มัน
มันปล่อยไป มันตาย สบาย
โอ้โหเขี้ยวแม่ง
หักแล้ว โอ้ย ช่วยไม่ทันว่ะ
ไม่ตายไม่ตายเฮ้ยเอาออกเฮ้ย เร็วเร็วเร็ว ดึงดึงดึง เอ้ยพอแล้ว
สบาย
เอา ไอ้หานี่มันเป็นอะไรสบายอ่ะ
สบาย
โอ้โหแม่งตัวไม่ใช่เล็ก
กิน
คิดอยู่นะ
มันตัวแขนเลยนั่น
พี่ระวังหลังพี่ ไป ปล่อยไหนจ้ะ สบาย
ปล่อยไหนเราปล่อยมาเข้าป่าไม่รู้เลยปล่อยไหน
ไป หรือว่างูได้กินหนูเลยนะ น้ำมาสิ กูไม่กล้ากิน
โคตรใหญ่อะ
โอ้ย
กูกลัวอะไรฟองนั่งลงมาเลย
เกียร์เวียน ขนาดหมายัง
สบายมันเป็นอะไรมันวะ
ออกแน่คนเดียวไม่ออก มันได้กินงู มันได้กินงู